กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์คะวันนี้ค่ะทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมนะคะมาไหว้มากราบหลวงพ่อหายค่ะณวัดน่วมการนนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะและวันนี้นะคะอยากให้พระอาจารย์ได้เมตตาค่ะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายค่ะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ
เจริญพร เจริญพรประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายเนี่ย เดิมทีมีผู้ใกล้ชิด เรียกว่าสนิทสนมกันเดิมทีก็จะเอามาฝากไว้
ค่ะ
ที่วัด
ค่ะ
แล้วก็กะว่าขึ้นบ้านใหม่ปลูกบ้านเมื่อไหร่ก็จะมาเอาพระองค์นี้กลับไป
ค่ะ
ก็ด้วยความคุ้นเคยกันก็เลยรับฝากเอาไว้ แล้วต่อมาเขามีอาการป่วย คือป่วยขึ้นมาภรรยาก็โทรมาที่วัด
ค่ะ
บอกว่าอาจารย์ตอนนี้พี่เขาป่วยคือแฟนของเขาอะ
ค่ะ
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเข้าโรงพยาบาลตอนนี้กำลัง เข็นเข้าห้อง ICU อาตมาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะพระที่เขาฝากไว้เนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปจะทำยังไงก็นึกคิดไปเรื่อยเปื่อยก็หันมาเห็นพระนี่ก็นึกว่าเอ๊ะถ้าถวายวัดนะคงจะดีก็เลยโทรกลับไปบอกเขาว่าพระที่ฝากเอาไว้เนี่ยถวายวัดเสียจะดีไหมเป็นสมบัติของพระศาสนาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะได้อานิสงส์จะได้บุญในการถวายเขาบอกว่าเดี๋ยวถามสามีเขาก่อนระหว่างที่เข็นรถเข้าไปก็ไปกระซิบข้างหูสามีเขาว่าหลวงพ่อเขาบอกว่าพระที่ฝากไว้ถวายวัดซะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยักหน้า พอระหว่างที่เขายักหน้านั้นน่ะปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง ICU อาการนั้นก็หายไป
ค่ะ
อาการที่กำลังแย่เต็มที่เนี่ยหายยังกระปลิดทิ้งเลย
ค่ะ
เช้าขึ้นมาเขาก็ขับรถจากสุพรรณมาที่วัดก็มาทำพิธีถวายอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกกับเขาว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดี
ค่ะ
ที่โยมนะหายจากป่วยจากไข้ ตั้งแต่นี้ต่อไปจะตั้งชื่อพระองค์นี้ว่าหลวงพ่อหาย
อืมค่ะ
จึงเป็นที่มาของหลวงพ่อหาย
ค่ะ
ต่อมาจนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศได้เข้ามาที่วัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์ลักษณ์ก็ถามว่าหลวงพ่อทำไมพระองค์นี้ชื่อหลวงพ่อหาย
ค่ะ
ก็เลยเล่าประวัติให้เขาฟังอาจารย์ลักษณ์ก็เลยเอาไปลงใน YouTube ก็ยังมีคนรู้จักกันมากมายจนทุกวันนี้
วันนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ให้คติธรรมะในแง่มุมของการกราบไหว้และบนบานศาลกล่าวว่าทำอย่างไรคะให้สำเร็จผลและทำอย่างมีสติค่ะ
เจริญพร คือความเชื่อของมนุษย์เนี่ยหรือความเชื่อของคนหรือความเชื่อของพระพุทธศาสนาเนี่ยเราไปห้ามความเชื่อเขาไม่ได้
ค่ะ
โยมต้องเคารพในความเชื่อของแต่ละคนแต่ละชุมชน แต่ละอัตลักษณ์ของบุคคลชุมชนนั้นๆฉะนั้นถามว่าประเพณีอย่างนี้ถ้าเราไปมองในด้านงมงายมันก็ไม่ถูกเพราะมันเป็นความศรัทธาความเชื่อของเขาเราจะต้องมองในแง่ที่ดีว่าการงมงายนั้นงมงายในแง่ที่ดีไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่านี่มันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วน บุคคล
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเคารพเหมือนกันแต่นี่ก็เป็นสื่อเป็นสัญญาณที่ดีอย่างน้อยเขาเข้าวัดอย่างน้อยเขาไม่เข้าบาร์เข้าคลับมันก็ยังเป็นนิมิตหมายมงคลที่ดีที่เขายังเข้าวัดดีกว่าให้เขาไปเข้าคลับเข้าบาร์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เจริญพรฉะนั้นเนี่ยความเชื่อของคนนั้นน่ะ มันจะต้อง เอาบุคคลเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ว่าแต่ละคนนั้นมีอินทรีย์แก่กล้าขนาดไหน
ค่ะ
มีภูมิธรรมสูงขนาดไหนเราจะต้องใช้ความเมตตามองเวไนยสัตว์ว่าแต่ละบุคคลเขาต้องการกิ่ง เขาต้องการก้านเขาต้องการแก่นพระนี่ก็เหมือนหมอเลยโยม
ค่ะ
โยมมาต้องการกิ่งพระก็ต้องให้กิ่ง เขาเข้าไม่ถึงแก่นนะโยมจะทำยังไง
ค่ะ
สภาวะจิตเขา อินทรีย์เขาได้แค่นั้น เราก็ต้องให้แค่นั้น
ค่ะ
แต่อย่างน้อยยังเป็นอุปนิสัยให้เขาเข้ามาในทางที่เป็นสายบุญ สายธรรมเมื่อวันหนึ่งวันใดอินทรีย์เขาแก่กล้าหรือเขามีภูมิธรรมที่สูงขึ้น
ค่ะ
สติปัญญาแก่กล้าขึ้น
ค่ะ
อันนั้นเราจึงให้แก่นได้เจริญพร
ค่ะกราบนมัสการกราบขอบพระคุณค่ะ